อึ๊บโอ้โหเจ็บหัวเข่าครับไม่เป็นไรสู้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด เก้าโอ้ก็ครับยี่สิบ ห้าเอาครับ ท่าสุดท้าย มีอาการ เครื่องเครื่องหัวเข่าเลย อ่าโอเค นะครับวันนี้ก็ พอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะบาดเจ็บนะครับ อ่า ก็ฝึกกันทุกคนนะครับ พยายามฝึกไว้นะครับ ก็ ต่อไปก็ พักผ่อน ได้นะครับ แล้วผมก็ เราจะเดิน อ่า แล้วก็ต่อไปก็จะเดินนะครับ อ่าเริ่มแรกเราก็เดินก่อน แต่ทีนี้ ก่อนที่จะเลิกหลังจากบริหารท่าต่างๆเราก็ เดิน ให้มันคลายนะครับแล้วค่อย แล้วค่อยหยุดแล้วก็ เลิก เสร็จของมื้อ วันนี้นะครับ โอเค ครับ อ๋อย้ายกล้องนะครับ เอ้ย อะไรไม่รู้เนาะ หัวทิ่มหัวครบ อ่ะ นี่ ย้ายกล้องนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็น นี่ครับตะวันขึ้นครับ แสงแสงตะวันกำลังขึ้นครับ ตะวันขึ้นเราก็จะเลิกนะครับ ไปจะเดินต่อครับ นี่ครับ ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องเดินตั้งกล้องเดิน ผมว่ามัน อ้าว หายละ ฮะ มันเป็นทำไมจอมืดๆ อ๋อ มันแสงมันเข้า แสงมันเข้าจอมันได้มืด หลบแสงนิดนึง แสงมันเข้าจอได้มืด แสงเข้าจอมืด ไปถ้างั้นเอาไปฝั่งนู้นดีกว่า เดินเลย ตั้งกล้องฝั่งนู้นเลย จะได้ ไม่ย้อนแสง เราก็จะเดิน ก่อนที่เราจะลงนะครับ หรือว่าเราจะ เดินให้มันครบหนึ่งชั่วโมงในวันนี้ เพราะว่า เราไม่เคยไลฟ์สดถึงชั่วโมงสักทีนะครับ ลองดู มันจะได้ไหม งั้นขอเดินโต๊ะ ให้มันได้ครบหนึ่งชั่วโมงเลย ปึ๊บปึ๊บอ้าว มันกินอะไรวะเนี่ย ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินแมงสาบ <laughs> อ่ะ เราจะเดินไปตรงนั้นไปตั้งกล้อง นกมันกินอาหารเดี๋ยวเราจะไปแย่งมันไม่ได้นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมเห็นไหม ยังไงไง นกมันกำลังกินอาหาร เดี๋ยวจะบอกว่าไปขัดขวางความสุขของมันอีก เออ อ่ะอิ่มยังเพื่อน เร็วที่เพื่อนมีเวลาแล้ว เพื่อนก็กินเลยเอ้า อ้าวเพื่อนเอ้ย ให้ละ ให้ละ